ได้อย่างแรกคือผมว่าได้มองย้อนมองตัวเองครับว่าตัวเราใจของเรามันเป็นแบบไหน ว่าที่ผ่านมาเราเคยเป็นแบบไหนมาบ้างมีอารมณ์ร่วมไปกับสถานการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้พอได้รับความรู้ได้ลองมากลับมาดูตัวเองดีๆละเอียดละเอียดก็จะพบว่า มีหลายอย่างหลายเรื่องที่เราทำพลาดไปที่ผมชอบมากที่สุดคือคลิปที่ฆ่าสัตว์ฆ่า มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแต่ว่าเราไม่เคยคิดถึงมันสนใจแต่ เราได้กินเนื้อมันได้กินเป็ดได้กินวัวโดยไม่ได้รู้ว่ามันมายังไง เข้าใจเพิ่มขึ้นมากเลยครับคือตอนก่อนมาตอนที่เรียนอยู่ในคาบเรียนเนี่ยครับอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวให้ไปฟังบรรยายเรื่องตาในผมก็รู้สึกว่าอะไรอะไรตาในเหมือนกับตานอกตาในอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอฟังก็รู้สึกว่ามันดูมีเหตุผลว่ามันเหมือนกับเป็นตาที่เอาไว้มองแต่สิ่งที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวผมแล้วผมชอบนะครับเพราะว่ามัน คือท่านอาจารย์เขาก็มีแบบวิธีการพูดที่ดึงดูดดีและที่ผมชอบมากคือมีคลิปวิดีโอคั่นตลอดซึ่งมันทำให้เราแบบไม่เบื่อพอสมมติกำลังจะง่วงอย่างเงี้ยก็มีคลิปมา ให้เรา กระตุ้นอารมณ์เราเข้าไปร่วมอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับดีครับดีมากกว่าเยอะเลยอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างรีเบคก้าครับถ้าบอกว่าโลภแล้วก็กลับมามีสติมาโลภมามีสติอย่างเงี้ยมันก็มองไม่เห็นภาพแต่ถ้าเหมือนกับมีคลิปไปด้วยดูไปด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็ เข้าใจเห็นภาพขึ้นเยอะว่าเนี่ยกำลังจะซื้อแล้วไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ย ธรรมะผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นธรรมะเป็นเครื่องค้ำจุนโลกอย่างเงี้ยครับ คือก็ ถ้าสมมติเราไม่มีเวลาไปเข้าวัดเข้าวาก็ลองให้มาลองสัมผัสโครงการนี้ดูครับเป็นโครงการที่ดีมาก